พอเรียกมาเสร็จท่านก็แสดงอานาปานสติที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละแต่อาตมาไปหยิบมานิดเดียว คันจะเอามาเบิดมันสิจบเป็นบบานมันยาวเอากระดอกกระเดีย สังยุตตนิกายมหาวารวรรครู้ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งมันก็เยอะ ก็เลยไปหยิบเอาแต่จุดที่มันสำคัญสำคัญมาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาหลักฐานทางวิชาการแล้วก็เอาไปทำ แม้อาตมาเองก็ทำมาตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นฮิปปี้ ไปเที่ยวอยู่ในป่าในเขาเข้าวัดนู่นออกวัดนี้เลิกจากศาสนาคริสต์แล้วก็ไปลองทำเล่น ลองทำเล่นเฉยๆดอกไม่ได้หวังอะไร ไปนั่งดูลมดูแรงดูตามหลักที่สวดมานี่แหละ แต่รู้สึกว่ามันติดมันสบายคนโง่ๆอย่างเราก็ทำได้ แต่ไปหัดทำอย่างอื่นยากที่สุดเลย ไปทำยุบเนาะพองเนาะ โง่อย่างอาตมานี่ทำยาก มันไม่เหมาะ ก็เลยเอามันง่ายๆที่พระพุทธเจ้าว่าวิจเจโตวิจรณสปายา สบายสะดวก ง่ายแก่การพิจารณาทางจิต เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เรียกมาให้หมดเมื่อเรียกมาแล้วท่านก็สอนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญให้มากทำให้มากนี้ มันจะสงบมันจะระงับปราณี ชื่นใจ ฟังให้ดีนะว่าถ้าทำไปทำไปมันจะชื่นใจ อานาปานสตินี้กายก็ไม่ลำบากจิตตาของเราก็ไม่ลำบาก เกื้อกูลแก่สุขภาพทางกาย เกื้อกูลแก่สุขภาพทางจิต ไม่ต้องการพลังงานเผาผลาญอย่างที่เรามานี่เราเคยกินข้าววันละหลายหน มากินอยู่ที่วัดนี่วันละครั้งเดียวสายๆก็ไม่เหน็บไม่เหนื่อยมันเกื้อกูลเพราะเรามานั่งทำอานาปานสติ แต่ถ้าทำอย่างอื่นต้องกินมากกว่านี้ แล้วก็เหนื่อย นี่ก็เหนื่อย อานาปานสตินี้เขาจะเกื้อกูลต่อสุขภาพทั้งทางกายทั้งทางจิต เตรียมความสดชื่นไว้ให้แก่จิตแก่ใจเพื่อรอรับการงานอันจะพึงมี จะพักจะผ่อนเวลาใดก็ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังทำกรรมฐานอยู่ ขี่รถขี่เรือไปไหนมาไหน นั่งรอคนนู้นคนนี้นั่งเล่นก็ดูลมหายใจไปมันก็สงบระงับ ท่านจึงบอกว่าเหมือนฝน หน้าเดือนสี่เดือนห้า คิมปัจฉิเม คิมหัง ฤดูร้อนปัจฉิเมมาเส เดือนท้ายแห่งฤดูร้อนเดือนห้า ที่ฝุ่นตลบอบอวน ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาใหญ่ๆ ฝุ่นนั้นก็อันตรธานไป จิตที่กำลังฟุ้งอยู่ด้วย อกุศลธรรม คิดไปในเรื่องกามารมณ์คิดไปในเรื่องพยาบาทคิดไปในเรื่องเกลียดชังวุ่นวายโศกเศร้า อะไรอาวรณ์อะไรอยู่เนี่ย ถ้าคืนกลับมาสู่ลมหายใจ ทำให้มันเป็น สิ่งเหล่านั้นอันตรธานไปเหมือนฝุ่นถูกฝนในหน้าแล้ง ท่านจึงบอกว่ามหาอากาละเมโคฐานะโสอันตรธาเพติบูปะสเมติ ฝนใหญ่ในสมัยมิใช่การตกลงมายังฝุ่นธุลีละอองนั้น ให้สงบอันตรธานไปชั้นใด อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมสงบ ประณีต เป็นที่อยู่แห่งความผาสุกแห่งจิตใจสบายสบายถ้าผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกให้สม่ำเสมอจนมันติดกันเป็นไดชาติ ทำง่ายๆแต่เราไปคิดเรื่องให้มันยาก จะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อานาปานสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุธรรมอะไรนะ มันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเหาะไปเป็นฝูง ก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบารมีของท่าน แต่ตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไป เย็นไป ถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็น เย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอ บางคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ้านั่งนานๆละเอียดเข้าจะเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นอเสจนะโก เย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธาน ทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่าถ้าเธอทั้งหลาย จะพึงหวังว่า กายของเรานี้จะไม่ลำบาก คือถ้าทำถูกแล้วกายที่เคยเจ็บเคยปวดตามแข้งตามขาตามหลังตามเอวความ กดดันขัดแย้ง
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจ ไหลสู่เรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย <laughs> อันนี้คือ เรื่องของ โฆษกสายันเนาะ เขาจะพูดแบบว่าเขาเรียกแสนรักเมืองโคราชเนาะ เจ้าตำนานนะเขาเป็นตำนานโฆษกองค์ตรีสายันสัญญาก็จะบอกว่า ออกมาเขาจะพูดเลย เนาะณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจ ไหลสู่เรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว ท่านจะพบกับนักร้องที่ท่านรักนักร้องที่ท่านรอคอย จากไปนานหลายปีเต็มทีแล้ว โอ้เกินไปจนสายันนี่เหนื่อยกว่าจะได้ออกเนาะ ทุกคนมีอัตลักษณ์ มีกรรมต่างกันนิสัยต่างกันเห็นไหม เขาเรียกว่า ความเป็นพรสวรรค์หรือความเคยชินหรือสัญชาตญาณของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันสติปัญญาเลยต่างกันเห็นไหม แม้แต่มาอยู่วัดก็ต่างกัน เนาะ บางคนก็ ไม่รู้จะเอายังไง นะ ก็เลยเอาแต่อย่างอื่นเนาะ ไม่มาเอาธรรมะ เนาะเอาก็เอาไม่เป็น เนาะ จับจับวางวางเขาเรียกว่าสตาหัวเต่าลุมลุมโพโพ ไม่รู้จะไปอย่างไหนดีเนาะ หลวงตาเรียกพวกแทงกัก มาสับสน ไม่แน่วแน่ไม่ตั้งมั่น เห็นไหม เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธหลวงตาเคยพูดตลอดว่าเป็นศาสนา ของคนที่ใจอาจหาญเด็ดเดี่ยว เป็นศาสนาของคนกล้า ไม่ใช่คนขี้ขลาดเนาะ เห็นไหม ที่จะยอมทิ้งในสิ่งที่คนอื่นเขาชอบสิ่งที่คนยึดถือมั่นถือมั่นคือทรัพย์สมบัติต่างๆนานา นะ พระพุทธเจ้าเรียกว่าจาคะ จาคะเป็นบาลีแต่ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเรียกว่าจาก จากหมายถึงหนีห่าง ทิ้งอะไร เนาะ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่สุด เพราะทุกคนแสวงหาสิ่งพวกนี้ แสวงหาสิ่งที่เขาคิดว่าสะดวกสบายเนาะ ที่จริง มันสวนทางกันเนาะ บางที เราเนี่ยมองแล้วว่าคนนี้นะดีอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่คิดกับเราหรอก เห็นไหม เขาก็ไปครับแบบเขาอ่ะ นะเห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต่างกันมากๆด้วยนิสัยเรื่องวาสนา คือสร้างเหตุมาต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นจะให้เป็นเหมือนกันไม่ได้แม้แต่ภาวนา บางคนแล้วนั่งแล้วเป็นอย่างนี้ทำไมกูไม่เป็นเหมือนคนอื่นนี่คือความโง่ เราไม่ได้ต้องเป็นเหมือนคนอื่นหรอกเราเรียนรู้ตัวเองค้นพบตัวเอง นะ เขาเรียกผู้เข้าถึงตัวเอง เพราะฉะนั้น บุคคลใดที่อยากเหมือนคนอื่นแสดงว่า ยังไม่เข้าใจในธรรมชาติในธรรมเนาะธรรมะจริงๆเนี่ยนะ เราต้องเรียนรู้เข้าใจตัวเองนะแก้ไขตัวเองไม่ใช่ไปแก้ไขคนอื่นไม่ใช่มึงต้องอย่างนั้นนะมึงต้องอย่างนี้นะอย่างเงี้ยนะเห็นไหมเสือก เขาเรียกเสือกยุ่งกับชาวบ้าน เป็น โอ้โหนะ ถ้าอยู่กับคนประเภทนี้เราก็ไม่ชอบ แต่เราก็ชอบไปทำเหมือนเขาด้วยนะ เราอยากให้มันได้ดังใจเราไงอย่างที่เราคิดเรามอง ซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับตัวเราเองและก็คนอื่นด้วยไม่ยุติธรรม วันเวลา ไม่รอท่า นะ ไม่รอท่า เวลาหมดไปหมดไปสิ้นไปเสื่อมไปดูด้วยว่า ตอนนี้ ไม่รู้จะดับวันไหนเมื่อไหร่เทียนเล่มนี้หวังว่า พวกเราวัดชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ จะเดินทางนำเอาประกาศกล้องด้วยความดีนะ ประกาศเรื่องศีล เรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเนาะเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า เรียกว่าเดินตามรอยตถาคตเนาะตามรอยบูรพาจารย์ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่6เนาะ มิถุนายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้ฝนไม่ตกเนาะเมื่อคืนก็ไม่ตกก็หรือว่าถือว่าวันนี้อากาศแจ่มใสมากเนาะ งดไปบ้างก็ดีเนาะ ตกทุกวันทุกวันนี่ก็ไม่ไหวพูดถึงเรื่อง ธรรมะ หลวงตาก็จะพูดถึงเรื่อง ทุกข์แล้วก็วิธีดับทุกข์เนาะ ทุกข์ก็คือเวทนาต่างๆความไม่พอใจความพอใจเนี่ยเรียกว่าเวทนาแม้แต่เฉยๆก็เรียกว่าเวทนาเนาะ วิธีที่จะทำลายพวกนี้ปฏิบัติพวกนี้ก็คืออานาปานสติ มีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้เรียกว่าปฏิบัติเนาะ เรียกว่าภาวนาหรือพัฒนาสตินั่นแหละเอาสติแนบไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะ รู้น้อยก็ไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้พอเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เรียกว่าเป็นผู้ฝึกตนเป็นผู้ไม่ประมาทเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติทำให้มากเจริญให้มาก นะ เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ทำอานาปานสติให้สมบูรณ์เจริญแล้วบริบูรณ์แล้ว สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์เนาะ อานาปานสติสมาธิถือว่า เป็นเพชรเม็ดงามของกรรมฐานทั้งหลายเป็นสุดยอดเนาะ ลมหายใจเนี่ยคลายทุกข์เห็นไหมอัศจรรย์นักหนาลมหายใจที่เราหายใจทิ้งอยู่ตลอดเวลานี่แหละเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ ตั้งอกตั้งใจฝึกฝนตัวเองนำตัวเองให้พ้นออกจากวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือวงจรแห่งการเกิดทั้งมวลเนาะอานาปานสติสมาธิเนาะ จะส่งผล มีผลให้พ้นออกจาก ทุกข์หรือเรียกว่า โลกแห่งอาสวะโลกแห่งอารมณ์ทั้งปวงจะสูญสิ้นไปด้วยคำสอนพระพุทธเจ้าอันเป็นยอดแห่งมงกุฎเพชรอานาปานสติสมาธิเนาะ มีอะไรไหมป่าน็อต
หลวงตาครับยังไม่มีคำถามครับแต่ว่า จะขอถามเป็นเรื่องของ พลโทบุญสินได้ไหมครับหลวงตา
ได้
มีคนเขาดูคลิปสมัยที่ท่านมากราบหลวงตาตอนนั้นนะครับ ที่หลวงตาตอบไปว่าท่าน ได้เป็นแม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลวงตาตอนนั้น
โอ้มันก็เป็นธรรมดามันก็ต้องเลื่อนขั้นมันก็โตเหมือนเด็กมันก็ต้องโตขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับกูหรอกจริงไหม คนเราเนี่ยเนาะอย่างไอ้บุญศิลป์พลโทบุญศิลป์เนาะหลวงตาก็พูดอย่างเงี้ยเนาะว่า มันเป็นแม่ทัพน้อยเป็นรองแม่ทัพแล้วมันก็ต้องขึ้นเป็นแม่ทัพมันเป็นเรื่องธรรมดา จริงไหม ก็เหมือนกับครั้งหนึ่งมีคนจมน้ำตาย เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วมีคนจมน้ำตายอยู่ที่ห้วยหลวงและกุฏิหลวงตาก็อยู่ในน้ำ ใช่ไหม ซึ่งเขาก็เอานักประดาน้ำกู้ภัยมางม แต่หาศพไม่เจอ ตั้งแต่เช้ายันมืดยันทุ่มสองทุ่ม นะ จนงมหายังไงก็ไม่เจอ บังเอิญ วันนั้นไม่ใช่คิวนี่แหละพา ญาติของผู้ตายผู้จมน้ำนั้นมากราบหลวงตา มากราบหลวงตาหลวงตาเขาอยากหาศพเจอหลวงตาก็บอกว่าโอ้ยไม่ยากเนาะไม่ต้องค้นหาหรอกพรุ่งนี้ก็เจอแล้ว ช่วงบ่ายๆก็เจอแล้วกูว่าเงี้ย ไม่ต้องไปงมหรอก แล้วก็เขาก็ดีใจไงเขาก็นึกว่าหลวงตารู้ พอดีวันต่อมาช่วงบ่ายๆก็เจอจริงๆเพราะมันขึ้นอืดแล้วลอยขึ้น เห็นไหมเขาก็หาว่ากูรู้ไม่ใช่รู้มันก็เป็นธรรมชาติคนเนี่ยมันจมน้ำอยู่วันคืนหนึ่งแล้ว แล้ววันที่สองวันที่สามมันยังไงมันก็ลอยขึ้น เห็นไหม เหมือนกัน มันเป็นหลักการแห่งธรรมชาติเป็นเรื่องที่มีเหตุมีปัจจัยของมันอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาเลยพลโทบุญสินนี่มันก็เป็นทหารที่เก่งนะเนาะ มีคุณสมบัติงั้นจะขึ้นไปเป็นนายพลได้ยังไงหลวงตาจะไปเกี่ยวอะไรเนาะอย่าไปคิดว่าเป็นไสยศาสตร์เลย เนาะเป็นบุญวาสนาทางโลกของเขาเองเนาะซึ่งพลโทบุญสินมันก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่แน่วแน่รักชาติรักอะไรทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีจริงไหม นี่เห็นไหมไม่ใช่ว่ามันมากราบแล้วนี่ก็โทรมาอยู่ที่จะเอาพระพุทธรูปหลวงตาก็จะนำไปวันที่25เนี่ย มิถุนาเนี่ยเพื่อจะไปชายแดนเนาะ หลวงตาก็จะเดินทางไปให้ขวัญกำลังใจก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งเนาะ เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นร่วมเพื่อนร่วมชาติกันจริงไหม นะ เพราะฉะนั้น เขาเป็นของเขาเอง <laughs> กูแหมกูอยากเป็นกูยังเป็นไม่ได้เลยจริงไหมล่ะ
ขออนุญาตถามคำถามจากไลฟ์สดของคุณโจ้ครับกับเรียนสอบถามหลวงตาครับ ถ้าอาจารย์ที่ผมลงใจสักยันต์ด้วยมาต่อว่าครูบาชาย ที่ครูบาชายพูดถึงการสักยันต์ซึ่งผมเคารพ ครูบาชายมากแบบนี้ครูสักยันต์ผมจะเสื่อมโลกทางโลกและทางยันต์ด้วยไหมครับ
<laughs> เขาก็พูดตามธรรมะมึงก็สักตามที่มึงชอบเนาะที่จริงเขาพูดธรรมะเขาไม่ได้ไปว่า มึงต้องเข้าใจนะอาจจะเป็นพูดเหมือนกับศาสนาพุทธเขาสอนอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมส่วนการสักยันต์หรือสักรูปนั้นรูปนี้เป็นความชอบส่วนตัวเป็นความเชื่อ จริงไหม ส่วนทางครูบาอาจารย์เขาก็พูดธรรมะเรื่องว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรศาสนาพุทธเขาสอนอะไรอย่างเงี้ยมันคนละเรื่องกันเนาะพยายามแยกออกให้ได้ อันนั้นเป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ เพราะว่าศาสนาพุทธเขาไม่ได้สอนให้สักเนี่ยจริงไหมเขาก็พูดตามธรรมะ จริงไหมส่วนคนจะชอบไปสักมันก็เป็นสิทธิของความชอบของส่วนบุคคลนั้นๆแต่ไม่ใช่ศาสนาเนาะศาสนาคงไม่สักหรอกเนาะ สักเพื่อความสวยงามเพื่อเป็นเสน่ห์ที่คนชอบอ่ะมันก็ไม่เป็นไรจริงไหม นะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะว่า ความชอบ กับความเชื่อกับศาสนามันคนละอย่างกัน พระก็ต้องพูดเรื่องพวกนี้จริงไหมไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ไปว่าหรอกเนาะ อยากสักก็สักไปเถอะเนาะ ถ้าไม่มีเงินซื้อหมึกเดี๋ยวกูซื้อให้เนาะโอเค เนาะ
ครับ คุณสายลมครับว่าหลวงตาให้อะไรพลเอกบุญสินไปตอนนั้นครับ
อ๋อกูก็ มอบเหรียญ ให้เนาะอย่าง ไอ้ตั้ม พลเอกพันเอกกวีพงษ์ชลากูก็มอบเหรียญ เหรียญกูเนี่ย กูบอกว่า ถ้าเขายิงปืนมาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้าถ้ามันโดนยิงเหรียญยิงโดนเหรียญนะ <laughs> กูว่าอย่างเงี้ยฮะมันเป็นขวัญกำลังใจชนิดหนึ่งเข้าใจไหม เราให้เป็นที่ระลึกเราไม่ได้ให้ไปเพื่อจะเป็นไสยศาสตร์อะไรเป็นกำลังใจรู้จักคำว่ากำลังใจไหม ฮะเหมือนเรามอบดอกไม้ ในวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ย เห็นไหมมันเป็นกำลังใจจริงไหมเหมือนเรามอบเค้กให้วันเกิดอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจจริงไหม จริงไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นกำลังใจนะ ถ้าเขาเอาเค้กมาให้อย่างนี้ก็จะว่ามึงเอามอบเบาหวานให้กูเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่จริงไหมจะเห็นเจตนาผิดไปอย่างนั้นก็ไม่ใช่แล้วเนาะ นะเพราะฉะนั้น มานะต้องดูเจตนาคนมอบให้เนาะแล้วก็คนรับก็คงจะดีใจ ถ้าไม่ดีใจถ้ามันไม่อยากได้มันคงเอาไปโยนทิ้งแล้วล่ะจริงไหมล่ะอันนั้นเป็นสิทธิ์ของมันเนาะ
โอกาสหลวงตาคือคนที่คอมเมนต์มาเขาจำได้ด้วยว่าเหรียญเลขหนึ่งด้วยเขาพิมพ์มา
แล้วเนาะอาจจะเป็น number one นะ Mister One 111เนาะ ซึ่งพลโทบุญสินแกก็ปีนี้ก็60แล้วเนาะรุ่นน้องกู2 ปีนะกูเกิดก่อนมัน2 ปีกูก็เรียกไอ้น้องได้เนาะ แล้วเพราะกูเป็นพี่ไงกูเกิดก่อนไง จริงไหม เนาะกูก็เรียกไอ้บุญสินมันโชคดีเนาะมันโชคดีอยู่เนาะที่ได้ หลวงตาให้กำลังใจเขานะ เนาะ นี่คงได้เจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะช่วงนี้งานมันเยอะเนาะ หลวงตาก็จะเดินทางไปช่องบกไปเขาพระวิหารในวันที่25 มิถุนายนที่จะถึงนี้เนาะ ขอ อนุโมทนาสาธุการส่งกำลังใจให้ คนไทยคนร่วมโลกทุกๆคนแผ่เมตตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเนาะ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเนาะนี่คือจุดประสงค์หลักเนาะขอให้สุขสงบมีความสดชื่นสมหวังนะ และก็มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนด้วยเถิดอ้าวตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวารณาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ